ร่างกายนี้เป็นของใคร หากเป็นของเราจริง เราควรสั่งให้ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายได้ ถึงเราจะดูแลร่างกายดีแค่ไหน วันหนึ่งก็ทรยศเรา คนที่กินอาหารสุขภาพยังป่วย คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ยังเสียชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่ง เป็นการรวมกันของธาตุทั้งสี่ ธาตุดิน คือส่วนที่แข็ง เช่นกระดูก ฟัน เล็บ ผิวหนัง ธาตุน้ำ คือน้ำเลือด น้ำหนอง น้ำลาย น้ำตา ธาตุลม คือลมหายใจ ลมในช่องท้อง ธาตุไฟ คือความร้อนในร่างกาย ธาตุเหล่านี้มารวมกันชั่วคราว วันหนึ่งก็สลายสู่ธรรมชาติตามเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งทั้งปวงที่ปรุงแต่งล้วนไม่เที่ยง ร่างกายนี้ไม่เคยเป็นของเรา ร่างกายนี้คือของชั่วคราว เป็นของเช่าไม่ใช่ของแท้ เจ้าของร่างกายนี้คือธรรมชาติ ธรรมชาติให้มาและเอาคืนเมื่อถึงเวลา ไม่มีใครเอาชนะกฎธรรมชาติได้ แม้แต่คนเดียว คนส่วนใหญ่ทุกข์ เพราะยึดติดกับร่างกายนี้ ความจริงร่างกายไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่เป็นความยึดติดกับร่างกายนี้ ที่ทำให้เราทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่า ยึดอะไรไว้ สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ หากเราปล่อยวาง ถึงเราจะป่วย แต่ก็ไม่ทุกข์ ถึงเราจะแก่ แต่ใจเราจะสงบ ถึงวันตาย ใจเราจะไม่สั่นไหว ฝึกเห็นร่างกายตามความเป็นจริง การมองร่างกายแบบตรงไปตรงมา ไม่ใช่เพื่อให้รังเกียจ แต่เพื่อให้เราคลายความหลง ทุกสิ่งในร่างกายที่เรามองว่าสวยงาม ก็แค่ของเน่าที่ถูกห่อหุ้มไว้อย่างดี เห็นร่างกายตามความเป็นจริง คือก้าวแรกของการหลุดพ้น เมื่อรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ก็จงใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้ร่างกายนี้สร้างบุญ ใช้ร่างกายนี้กราบพ่อแม่ ทำความดี ใช้ร่างกายนี้ฝึกจิต ศึกษาธรรมะ เหมือนเรือ เราไม่รักเรือเกินเหตุ แต่ใช้เรือเพื่อนำพาตัวเอง ไปสู่ฝั่งนิพพาน